สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของความสุดยอดของนักเตะที่มีชื่อว่าโคพาลเมอร์ครับเมื่อวานนี้ก็เขย่าวงการพรีเมียร์ลีกกันเลยทีเดียวครับสำหรับด้านโคพาลเมอร์ครับฤดูกาลนี้พี่แกมาแรงจริงๆนะครับจน3กูรูครับประสานเสียงเลยครับว่าคนนี้แหละสุดจริงหนาวจริงประจำซีซั่นครับนั่นก็คือแกรี่ ลีเนเกอร์เรโอเฟอร์ดินานด์แล้วก็เจมี่คาร์เรเกอร์ครับ3นักวิเคราะห์ทรงอิทธิพลของวงการลูกหนังอังกฤษครับใช้บัญชี X หรือว่า Twitter เก่านะครับก็ชื่นชมผลงานของโคพาเมอร์ครับกองกลางเชลซีที่เพิ่งกดไป 4 ประตูเกมที่พบกับเอเวอร์ตันครึ่งโหลว่าโหดจริงๆครับผู้เล่นวัย 21 ปีเนี่ยย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 12.5 ล้านปอนด์นะปรากฏว่ากลายเป็นตัวหลักของสิงห์บลูทันทีครับกดแล้ว 20 ประตูครับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับผมนำเป็นดาวซัลโวร่วมกับอดีต teammate เออร์ลิงเบลฮาแลนด์กันเลยทีเดียวครับทั้ง 3 คนครับก็ได้ออกมาชื่นชมฟอร์มของโคพาเมอร์ในแบบลักษณะเดียวกันครับว่าสุติงกระดิ่งแมวคนนี้แหละโคตรหนาวของแท้ครับผม <laughs> ของแท้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครร้อนและมีฟอร์มที่ร้อนแรงไปมากกว่าคนนี้อีกแล้วครับซึ่งพาเมอร์ก็ยังมีสถิติที่ต้องทำลายอีกหนึ่งสถิตินั่นก็คือซัดจุดโทษเข้าแล้ว 9 ประตูครับจาก 9 ครั้งบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับมีเพียงแค่ยายาตูเร่ที่ทำต่อหนึ่งซีซั่นมากกว่าเขา 11 ประตูจาก 11 ครั้งครับอีกแค่ 2 ลูกเท่านั้นนะครับผมถ้าทำได้ก็จะเป็นสถิติส่วนตัวนะครับเพื่อนๆแล้วครับคิดว่าโคพาเมอร์สุดจริงหรือเปล่าครับฤดูกาลนี้ก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับสำหรับตัวผมเองว่าโคพาเมอร์เนี่ยสุดติ่งนี่แหละครับของแท้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ